ทำบุญมาด้วยดีแล้วอย่าท้อถอย บุญสั่งสมบ่อยๆคงไม่น้อยคุณค่า มีเงินไม่มีบุญนี้ไม่เคยกันท่า ทำบุญด้วยปัญญาภาวนานี้อย่าลืมเลือน
เราจะดำเนินการในรูปบูรณาการ บูรณาการก็ตรงตรงอยู่แล้วนะว่าทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมส่วนร่วมในภารกิจหน้าที่ของตนเองและเราจะจับเรื่องบวรบ้านวัดโรงเรียน รวมถึงส่วนราชการทุกภาคส่วน ผมเรียนว่านะครับกิจกรรมโครงการนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของนายอำเภอ เรียนเรียนตรงๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะเป็นโครงการเป็นกิจกรรมที่ประชาสังคมอำเภอขุขันธ์นะครับได้ ตั้งต้น นายอำเภอ ก็เป็นเพียงผู้ให้การสนับสนุนให้กำลังใจ และผมเชื่อว่าโครงการนี้นี่เป็นโครงการที่ดี
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจาก เกิดจากคนเนาะมันก็ คนคนนะต้องแก้ กินเหล้าขาวหนึ่งเดือนก็ สามพันเก้าร้อย กินเหล้าขาวปีหนึ่งก็ สี่หมื่นหกพัน มันกินเหล้าขาวมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วถ้าคิดเป็นเงินก็ได้ประมาณล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท แต่ว่าตัวเองยังไม่มีบ้านจะอยู่ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นถึงความถึงความสูญเสียที่ที่มันเกิดขึ้น
เราต้องเป็นแบบอย่าง จะไปโยนให้ใครไม่ได้นะคะ โครงการนี้ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจแทนอำเภอขุขันธ์มากๆเลยค่ะ ฉันใฝ่ฝันมานานแล้วอยากให้มีอย่างนี้ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้แก่ชุมชนของเรา
ดิฉันนะคะคิดว่าถ้าเราได้มีการพัฒนาในสิ่งที่กำลังทำอยู่ให้ดีขึ้น ก็เลยอย่างหนึ่งที่อยากจะเสนอในเรื่องนี้นะคะก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นจากลูกๆนักเรียนและก็เด็กในชุมชนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้เราจะมาสร้างวัฒนธรรมที่ดีด้วยเหตุด้วยผลที่พวกเราพูดกันมาทุกภาคส่วนเราจะช่วยกันขับเคลื่อนจุดแตกหักนะฮะหลายๆคนก็พูดถึงครอบครัวนั่นคือสุดยอด จุดแตกหักจุดหนึ่งที่เราต้องกลับไปทำก็คือหมู่บ้าน นะหมู่บ้านมีทุกภาคส่วนอยู่ในหมู่บ้านเราให้หมู่บ้านคิดพูดทำสรุปยอมรับกันแล้วเดินไปด้วยกันนะครับสังคมนี้ไปได้ดีแน่นอนครับขอขอบคุณในช่วงท้ายครับคุณหมอครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอขุขันธ์มากครับ
บุญจะยังให้เราถึงฝั่งความฝัน บุญส่งเสริมใจมัน ช่วยสร้างสรรค์ไม่วุ่น คนมีบุญเต็มใจเขาไม่เข้มไม่คุณ แรงใจได้จากบุญนำทางถึงรุ่นลูกหลาน ครองกายวาจาและใจจนกว่าเบิกบานให้ทานถือศีล และภาวนาเสริมปัญญาไม่สิ้น ฝันในแดนดินสมทวินทุกอย่าง
เรียบร้อยครับ